อย่านอนเตือนสายอย่าอายทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุกอย่าสุกรหามอย่าพร่ำก่อนทํอย่ารำก่อนเพลงอย่าคมมงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบอย่าคอยแต่เศรษฐีอย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วใส่คนอื่นอย่าฝืนกฎระเบียบอย่าเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ได้อย่าเส่ร้ายคนดีอยากกล่าวว่าจีมูสา อย่านินีาพระเจ้าอย่าขาดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุกจนเลิมตัวอย่าเป็นกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์านชนอย่าเลิมตนเมื่อมั่งมีสาธุ